สนับสนุนโดย ปุ๋ยไข่มุก ตราเรือใบไข่มุก คอนโดเดอะลิฟวินเพชรเกษม คุณผู้ชมคะกรมการข้าวนะคะมีภารกิจหน้าที่สำคัญมากๆเลยค่ะในการที่จะสนับสนุนโครงการระบบส่งเสริมเกษตรกรแบบแปลงใหญ่ให้เกษตรกรนั้นเกิดการรวมกลุ่มกันในการทำการเกษตรมีการผลิตเมล็ดพันธุ์ที่มีคุณภาพนะคะเกิดการลดต้นทุนการผลิตค่ะเพิ่มผลผลิตข้าวให้ได้คุณภาพเป็นที่ต้องการของตลาดแน่นอนนะคะนำมาซึ่งรายได้ที่มั่นคงของกลุ่มพี่น้องเกษตรกรไปติดตามรายละเอียดกันได้ในช่วงนี้ค่ะ คุณผู้ชมคะการส่งเสริมนะคะให้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวนะคะได้มีการเพิ่มมูลค่าข้าวด้วยการแปรรูปนะคะเป็นทั้งผลิตภัณฑ์ข้าวสินค้าข้าวซึ่งแน่นอนนะคะถือว่าเป็นการเพิ่มรายได้ให้กับพี่น้องเกษตรกรค่ะซึ่งทางกองพัฒนาผลิตภัณฑ์ข้าวนะคะมีบทบาทมีภารกิจสำคัญมากๆในการเข้ามาช่วยในเรื่องของการพัฒนาแล้วก็การต่อยอดนะคะโดยเชื่อมโยงตลาดให้สามารถรองรับนะคะผลิตภัณฑ์ข้าวได้และที่สำคัญเรื่องของคุณภาพมาตรฐานต่างๆอันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญเหมือนกันที่ทางกองพัฒนาผลิตภัณฑ์ข้าวนะคะได้ดำเนินการอยู่วันนี้ค่ะรายการของเราได้รับเกียรติจากท่านนราวุฒิปิยโชติสกุลชัยผู้อำนวยการกองพัฒนาผลิตภัณฑ์ข้าวมาร่วมพูดคุยในรายการกันค่ะสวัสดีค่ะท่านผอคะวันนี้เราคุยกันนะคะถึงเรื่องราวของการพัฒนาผลิตภัณฑ์ข้าว
ครับ
การต่อยอดนะคะซึ่งแน่นอนพี่น้องเกษตรกรหลายคนตอนนี้ที่ได้เข้าร่วมโครงการหรือได้รับการสนับสนุนจากกองพัฒนาผลิตภัณฑ์ข้าวยิ้มเพราะมีรายได้ดีแต่คุณผู้ชมเองอาจจะยังไม่ทราบเพราะฉะนั้นอยากให้ท่านผอได้ได้พูดถึงสถานการณ์การตลาดนะคะของข้าวในปัจจุบันนะคะว่าโอ้ตอนนี้เนี่ยมีตลาดรองรับผลิตภัณฑ์ข้าวของประเทศไทยเรายังไงบ้างคะ
ครับ สถานการณ์ตอนนี้เกี่ยวกับเรื่องข้าวเนี่ยถ้าเกิดว่าฟังข่าวไปแล้วเนี่ยเรื่อง เรื่องพันธุ์ข้าวของเรา
ค่ะ
นะครับว่าตอนนี้ประเทศไทย ส่งออกได้น้อยหรือว่าพันธุ์ข้าวของเราไม่ดีคุณภาพตกความหอมข้าวไม่หอมอะไรอย่างเงี้ยฮะซึ่งซึ่ง
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็เราทางกรมการข้าวเองก็ก็ตระหนักดีเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้นะฮะ
ค่ะ
ก็พยายามพัฒนาทีนี้ เรื่อง อันหนึ่งก็เรื่องเรื่องเรื่องพันธุ์ข้าวนะครับก็
ค่ะ
พันธุ์ข้าวจะดีมันก็ต้องเริ่มจากเมล็ดพันธุ์ที่ดี
ค่ะ
นะครับแล้วก็ การเก็บเมล็ดพันธุ์ไว้ใช้ของเกษตรกรนะครับแล้วก็อีกอันนึงก็ เรื่องเรื่องลดต้นทุนนะครับ
ค่ะ
ก็อยากจะฝากพูดถึงว่าเวลาเราจะทำเนี่ยเราต้องดูปัจจัย การผลิตนะครับมันจะต้องมีเรื่องน้ำเป็นสำคัญนะฮะ
ค่ะ
ก็ที่ผ่านมา สองสาม ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราประสบเรื่องภัยแล้งมากนะฮะ
อืมค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวฝนแล้งพอแล้งยังไม่ทันไรเดี๋ยวน้ำท่วม
ค่ะ ค่ะ
นะครับสองซ้ำเลยพอน้ำพอฝนตกมาก็ เกษตรกรก็ ไปเร่งปุ๋ย
ค่ะ
พอเร่งปุ๋ยข้าวอ่อนแอเกิดโรคอีกเมื่อปีที่แล้วโรคไหม้
ค่ะ อ
ระบาดืเนี่ยแถวภาคอีสานอันนี้ก็อันนี้ก็เราก็ต้องมาดูเรื่องปัจจัยพื้นฐานด้วยสำคัญนะฮะเรื่อง
ม ค่ะ ค่ะ
เรื่องเรื่องน้ำเนี่ยสำคัญนะผมว่าเกษตรกร
เพราะน้ำเป็นปัจจัยสำคัญในการผลิตข้าว
ใช่ใช่ครับ
ค่ะ
ก็ถ้าเกิดว่าคุณจะได้พันธุ์ดีแค่ไหน ปลูกดีอย่างไรถ้าไม่มีน้ำมันก็จบจะให้ผลผลิตต่อไร่สูงๆมันก็เป็นไปไม่ได้นะฮะอันนี้ก็อยากจะฝากเกี่ยวกับเรื่องเรื่องตอนนี้ทางภาครัฐเองก็ส่งเสริมไปไปรณรงค์เรื่อง
ค่ะ ค่ะ
น้ำใต้ดินนะครับเอามามาใช้แล้วก็รู้ว่าต้องขุดบ่อตอนนี้ก็ยังมีเรื่องโคกหนองนาโมเดลนะครับให้อย่างน้อย
ค่ะ ค่ะ
เกษตรกรต้องยอมนะฮะต้องยอมสละพื้นที่เพื่อจะเก็บน้ำ
ค่ะ ค่ะ
ไว้ใช้ของตัวเองอย่างน้อยก็เอาไว้ผลิตเมล็ดพันธุ์ก็ยังดี
ค่ะ
นะครับแล้วก็ ส่วนที่เหลือก็ใช้ปลูกพืชผักหลังนานะครับก็พืชผักต่างๆซึ่งอันนี้ก็จำเป็น
ค่ะ
โดยเฉพาะพวกแปลงนาอินทรีย์พอหลังจากคุณปลูกข้าวอินทรีย์ไปแล้วผักพืชผักต่างๆที่อยู่ในแปลงนาก็เป็นพืชอินทรีย์
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับทั้งแตงโมทั้งถั่วทั้งมันทั้งพริกถั่วเขียวต่างๆนี้ตลาดต้องการมากนะอันนี้ก็ไม่พอนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็ยิ่งมาช่วงโควิดอย่างเงี้ยฮะจะเห็นว่าภาคส่วนต่างๆเข้าไปในพื้นที่ก็ไปผลิตออกมาแล้วคนที่เขาต้องการ
ค่ะ ค่ะ
ต้องการบริโภคผลิตภัณฑ์พวกนี้ฮะ
ค่ะ
ก็พวกอินทรีย์ต่างๆเนี่ยก็ยังรออยู่นะครับ
โอ้ค่ะ
ทีนี้ จะยกตัวอย่างเรื่อง ในแปลงแปลงแปลงใหญ่นะฮะ
ค่ะ
ที่เราไป ส่งเสริมแล้วก็อยากให้เกษตรกรได้ได้ตระหนักได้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 ให้ความสำคัญตรงนี้คือมีการรวบรวมรวบรวมผลิตภัณฑ์อย่างอย่างเช่น มันจะมีเรื่อง
ค่ะ
ผลิตภัณฑ์
ตัวนี้คืออะไรคะท่านผอคะ
อันนี้อันนี้เส้นก๋วยเตี๋ยวอะฮะ
เป็นเส้น คือถ้า ถ้าคุณผู้ชมมองเห็นข้างในเนี่ยมันจะเป็นเหมือนเส้นก๋วยเตี๋ยวแต่ว่าเส้นก๋วยเตี๋ยวนี้ไม่ธรรมดา
เป็นเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวซึ่ง
เพราะว่าเป็นผลิตภัณฑ์จากข้าวเหรอคะ
ใช่ครับเป็นผลิตภัณฑ์จากข้าวแล้วไม่ใช่ว่าข้าวทุกพันธุ์จะทำได้
ค่ะ ต้องเป็นเฉพาะสายพันธุ์ด้วย
เป็นข้าวเป็นข้าวเฉพาะที่มีข้าวอะไมโลสสูง
ค่ะ
เป็นเป็นข้าวข้าวแข็งอะฮะเป็นข้าวแข็งที่ที่อย่างเช่นอันนี้ก็จากเหลืองข้าวเหลืองปะทิว
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งซึ่งคุณภาพดี
ปกติปลูกกัน <chuckles> ที่บริเวณไหนคะ เหลืองปะทิว
ข้าวข้าวเหลืองปะทิวนี้เป็นข้าว จี ไอ
ค่ะ
เราได้รับรอง จี ไอ ที่อำเภอปะทิวจังหวัดชุมพร
ค่ะ อ๋อ ภาคใต
แต่ว่าฮะแต่ว่าที่ตอนนี้ที่ปลูกมากก็ที่จังหวัดนครราชสีมาก็ปลูกมาก
้ หมายถึงว่า
แล้วก็อยากจะให้กลุ่มแปลงใหญ่ที่โคราชนะฮะ
ค่ะ
ปลูกพันธุ์นี้แล้วก็ส่งให้โรงงานเส้นหมี่เพราะว่า
อ๋อ
ในโรงงานเส้นหมี่เองก็ขาด วัตถุดิบที่จะมาผลิตภัณฑ์พวกมาทำแปรรูปอะฮะ
ค่ะคือคืออันนี้พอมองพอมองแล้วนึกไปถึงอันนี้เลยค่ะท่านผอหมี่โคราชที่เอาเส้นไปผัดกันอะไรอย่างเงี้ย
นะ หมี่โคราช แล้วก็ขนมจีนอย่างเงี้ยฮะ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งขนมจีนก็ทำจากข้าวอะไมโลสสูงอีกอันนึงก็เรื่องข้าว
อันนี้เป็นข้าวเฉพาะเลยอันนี้คือ
ข้าวกขสี่สิบสาม
มีความพิเศษเพราะว่าตอนนี้กำลังเป็นที่นิยม
ฮะ
มากๆนะคะ
ครับ
อันนี้มันมีความพิเศษยังไงคะ
แล้วก็ แล้วก็ให้นาแปลงใหญ่ให้กลุ่มแปลงใหญ่รวมกลุ่มกันผลิตแล้วก็เราก็ควบคุมเมล็ดพันธุ์
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
กรมการข้าวก็ดูเรื่องเมล็ดพันธุ์นะฮะ
ค่ะ
ให้เกษตรกรได้ปลูกว่าเป็นข้าวพันธุ์แท้
ค่ะ
แล้วก็ พอไปผลิตแล้วก็ผ่านกระบวนการตรวจสอบรับรองคุณผ่านข้าว
ค่ะ
จี เอพี
ค่ะ
นะฮะตรวจในในในแปลงใหญ่เนี่ยฮะแล้วก็เอามาเข้ากับโรงสีโรงสีก็ต้องผ่านรับรองมาตรฐาน
ค่ะ
จี เอ็ม พี
ค่ะ
ซึ่งจะต้องได้รับรองมาตรฐานด้วยพอได้ จี เอ็ม พี แล้วคุณก็เอาข้าวนั้นมาขอตรา ขอขอขอตรารับรอง
อืม
Q
ค่ะ
Q สินค้าข้าวเนี่ยฮะ Q Product นะฮะก็จะได้ตรา
ค่ะ
Q อย่างที่นะฮะ
ค่ะก็เป็นเครื่องหมายอยู่ค่ะ
แล้วก็ รวมทั้งตราข้าวพันธุ์แท้นะฮะซึ่งตราข้าวพันธุ์แท้เนี่ยกรมการข้าวเพิ่งขอลิขสิทธิ์จดจดทางกับกรมทรัพย์สินทางปัญญาเพิ่งได้มาเมื่อปีสองปีเนี่ยฮะแล้วก็เราก็จะการันตีให้ว่าข้าวในถุงนี้เป็นข้าวพันธุ์แท้
ค่ะ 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 จะไม่มีข้าวอะไรปลอมปนแน่ๆเป็นสมมุติว่าอันนี้กขสี่สิบสามก็คือกขสี่สิบสามอ่า
ใช่ ใช่ฮะ ตรงนี้ต่อไปนะฮะ
ค่ะ
มันจะเป็นตัวที่ กีดกันทางการค้านะครับไม่ใช่ข้าวอะไรก็ได้ข้าวต่อไปที่ทุกจะส่งนะฮะมันจะต้องมีการรับรองซึ่งอันนี้เราจะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พยายามจะตีห่างจากประเทศคู่แข่งนะรอบบ้านเราประเทศเพื่อนบ้านเราเขากำลังพัฒนาเหมือนกันขณะเดียวกันเราก็พยายาม
ค่ะ ค่ะ พัฒนาตัวเอง
ใช่ครับพัฒนาตัวเองให้มันได้มาตรฐานมากขึ้นนะฮะซึ่งเราการันตีได้ซึ่งส่งไปประเทศต่างๆที่เขารู้จักเราก็อีกส่วนหนึ่งก็ไปทำประชาสัมพันธ์ให้ต่างชาติรู้จักด้วยว่าเรามีการรับรองตราต่างๆอะไรพวกอย่างนี้ครับ
ค่ะ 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 ค่ะนะคะคือตอนนี้เนี่ยจะเห็นได้ว่าตลาดนะคะในต่างประเทศนะคะเราก็พัฒนาเพื่อที่จะยกระดับผลิตภัณฑ์ข้าวของเราให้เรียกได้ว่าส่งออกได้เป็นอันดับต้นๆของโลกเหมือนเดิม
ครับ ครับ
นะคะสายพันธุ์ต่างๆก็ได้รับการพัฒนาเครื่องหมายต่างๆที่เมื่อสักครู่ท่านผอพูดถึงโอ้โหเรามีเครื่องหมายตอนนี้ไปถึงระดับโลกแล้วนะคะดังนั้นเนี่ยเกษตรกรไทยสามารถส่งข้าวไปในระดับโลกด้วยความภูมิใจว่าข้าวเรามีมาตรฐานด้วยทีนี้ในในส่วนของนาแปลงใหญ่ตอนนี้พี่น้องเกษตรกรรวมกลุ่มกันเป็นนาแปลงใหญ่เยอะขึ้นแนวทางของกองเองเรามีการส่งเสริมกลุ่มนาแปลงใหญ่ยังไงบ้างคะอย่างเมื่อสักครู่ท่านยกตัวอย่าง
ครับ
ข้าวเหลืองปะทิวที่นำไปพัฒนาเป็นเป็นเส้น
ใช่ ฮะ
เขาเรียกว่าเส้นหมี่เนาะแล้วแล้วในส่วนของกลุ่มเกษตรกรแปลงใหญ่อื่นๆเราเรามองเราพัฒนาต่อยอดเขายังไงคะ
ครับก็ ในแต่ละภูมิภาคอย่างยกตัวอย่างอย่างเช่นข้าว จี ไอ อย่างเงี้ยฮะ
ค่ะ
ในแต่ละภูมิภาคตอนนี้เรามีข้าวที่เราขึ้นทะเบียนกับกรมทรัพย์สินทางปัญญาข้าว จี ไอ ข้าว จี ไอ สิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์นะฮะ
ค่ะ
ทั้งหมดนั้น สิบสามพันละฮะ
ค่ะ
สิบสามพัน ที่ที่กระจายอยู่ซึ่งไอ้ตัวนี้เราจะมีให้กลุ่มนาแปลงใหญ่ผลิตแล้วเราการันตีว่าเป็นข้าวคุณภาพแท้ๆอยู่ในพื้นที่นะครับก็อย่างเช่นข้าวสังหยดพัทลุงอย่างเงี้ยครับข้าวหอมมะลิทุ่งกุลาร้องไห้อย่างตัวนี้อยู่ในเขตทุ่งกุลาร้องไห้ครอบคลุมพื้นที่ห้าจังหวัดนะฮะในทุ่งกุลาร้องไห้ซึ่งถ้าปลูกข้าวหอมมะลิตรงนั้นจะได้ข้าวคุณภาพซึ่งเวลาเราเราทานข้าว
ค่ะ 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 ค่ะ
ทั่วไปอะฮะในในในที่เราในประเทศไทยเองอะฮะเวลาทานข้าวเราไม่ทราบว่า
ค่ะ มันคือข้าวจากที่ไหน
ข้าวอะไรแล้วเราจะเห็นว่าข้าวหอมมะลิอะฮะ
ค่ะ
เราจะเห็นราคาตั้งแต่ร้อยกว่าบาทไปจนถึงสองร้อย
ค่ะ
สามร้อย
ค่ะ
มันจะมีความแตกต่างกันมากเพราะว่า
ค่ะ
มันเพราะว่าความชื่อเขามีราคามันก็เลยมีการผสมปลอมปนกันเข้ามาอย่างเงี้ยฮะ
ค่ะ
ก็บางคนทานข้าวมาตั้งแต่เด็กก็อาจจะคิดว่าตรงนี้ข้าวหอมมะลิ
ค่ะแต่จริงๆแล้วไม่ใช่
ไม่ใช่แต่พอไปเจอข้าวมะลิแท้เนี่ยจะเข้าใจเออจะก็จะติดตรงนั้นแล้วก็จะได้ไป
เป็นข้าวปลอมปน ค่ะ ค่ะ
กลับไปหาแบรนด์ที่เราซื้ออะไรประมาณนี้ฮะครับ
ค่ะนะคะดังนั้นเนี่ยการดำเนินงานของกองพัฒนาผลิตภัณฑ์ข้าวเป็นประโยชน์ต่อคุณผู้ชมด้วยนะไม่ได้ไม่ได้เป็นประโยชน์ต่อพี่น้องเกษตรกรไทยอย่างเดียวคุณผู้ชมเองก็จะได้รู้ว่าอ๋ออันเนี้ยของแท้แน่นอนมั่นใจได้ในการซื้อไปบริโภคการปลูกข้าวนะคะให้ได้คุณภาพมาตรฐานตลอดจนการเพิ่มมูลค่าข้าวด้วยการแปรรูปเป็นทั้งผลิตภัณฑ์ข้าวและสินค้าข้าวก็คือการเพิ่มรายได้ให้กับพี่น้องเกษตรกรเองค่ะส่วนคนไทยเรานะคะแล้วก็ทุกคนทั่วโลกเลยก็จะได้รับผลิตภัณฑ์ที่ดีและมีคุณภาพจากประเทศไทยไปวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะต้องขอบคุณท่านผอ.นราวุฒิด้วยนะคะและเราสองคนก็ลาไปก่อนด้วยค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะ วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะปุ๊กกับมวยพร้อมด้วยทีมงาน Farm Channel ทุกคนลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อันนี้นะครับด้วยข้อสั่งการของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรกรท่านดรเฉลิมชัยศรีอ่อนนะครับท่านก็สั่งการหนึ่งให้กำหนดพื้นที่เสี่ยงวิเคราะห์ตรงไหนที่มีน้ำท่วมบ่อยๆนะครับแล้วก็นะครับให้เตรียมเรื่องคนเรื่องเครื่องจักรเครื่องมือเครื่องจักรเครื่องมือมีทั้งหมดนะครับของกรมชลประทานใน ห้าพันแปดร้อยสามสิบห้า ชุดด้วยกันซึ่งกระจายตัวตั้งแต่ภาคเหนือจนภาคใต้ตรงนี้คืออยู่ศูนย์ภาคใต้และใกล้กรุงเทพพร้อมตอนนี้มาติดตั้งนะครับเช่นเครื่องผลักดันน้ำเครื่องสูบน้ำในจุดที่มีการท่วมขังบ่อยๆนะครับทางชลประทานจังหวัดเราเข้าร่วมบริการทางจังหวัดนะครับให้ไปติดตั้งเรียบร้อยแล้ว